ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 5 สงครามร้อยแคว้นตอนที่ 104 หลินตงเก็บตัวฝึกยุทธอยู่ในมิติของหมู่ตึกมรกตสนามรบโบราณด้านนอกก็กรหนอย่างที่หลินตงคาดคิดเอาไว้ขุมทรัพย์ที่อื่นก็ถูกบุกค้นหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพื่อหาอาวุธล้ำฟ้ายาวัฒนะและทางวิชาการต่อสู้ต่างๆเนื่องจากภายในสนามรบโบราณมีความต้องการสิ่งเหล่านี้มากจึงเกิดการแย่งชิงสมบัติที่เป็นของคนอื่นกันแคว้นหลายแคว้นลงทุนลงแรงเพื่อครอบครองสมบัติในขุมทรัพย์แห่งต่างๆความสัมพันธ์เชิงพันธมิตรก็เบาบางภายใต้ความหอมหวานของขุมทรัพย์โบราณ สุดท้ายก็มีการแข่งแย่งกันอยู่ดีทุกคนต้องการสมบัติเพราะจอมยุทธที่เข้ามาในสนามรบโบราณไม่ใช่อัจฉริยะธรรมดาดังนั้นความทะเยอทะยานพวกเขาเอาไปเปรียบกับมนุษย์ธรรมดาไม่ได้พวกเขามีความต้องการจะเป็นจุดสนใจในสงครามร้อยแคว้นเพื่อจะอยู่ในสายตายอดสำนักนั่นเป็นความรู้สึกคล้ายกับปลาคาร์ฟกระโดดผ่านประตูมังกรและเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลชัดเจนว่าสมบัติเหล่านี้มีต้นกำเนิดจากขุมทรัพย์โบราณและนี่เป็นทางลัดที่ทำให้จอมยุทธมากมายแข็งแกร่งขึ้น จึงทำให้เกิดการต่อสู้เพื่อแย่งชิงขุมทรัพย์เหล่านั้นกันในหมู่ตึกพวกเขาขาดไม่ได้จะมีจอมยุทธเลื่องชื่อจากแคว้นระดับสูง แน่นอนอาจมีบางคนที่ปรากฏตัวอย่างไม่รู้ที่ไปที่มาและคนเหล่านี้ก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นจากการได้ขุมทรัพย์โบราณไปพวกเขาจึงเป็นม้ามืดของการแข่งขัน ความโกลาหลและอุปสรรคนำมาซึ่งการเข่นฆ่าอีกทางหนึ่งก็คือการแสดงพลังของคนที่มีชื่อ สถานการณ์ในสนามรบโบราณกำลังเข้มข้นและวิกฤต หลังจากเวลาครึ่งปีแรกแห่งความเงียบจอมยุทธแต่ละคนก็สะสมพลังเพื่อตนเองนั้นกลายเป็นจุดศูนย์รวมของสายตาทุกคนในจังหวะที่ทั่วสนามรบโบราณเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายและการต่อสู้ที่บ้าคลั่งแต่ในมิติของขุมทรัพย์โบราณนั้น กลับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยสงบเงียบมาก ดักแด้สีดำสลับขาวนั้น ก็ยังคงอยู่ในทานโอสถปลดปล่อยรัศมีออกมาเป็นระยะระยะคืนเนียนผาก็ถูกดูดซับเข้าไปและภาพที่เห็นตอนนี้มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงวงหนึ่งเปรียบด้วยชีวิตอีกวงหนึ่งเปรียบด้วยพลังแห่งความตายแม้แต่มิติยังเป็นสีเทา ความเป็นและความตายพลังงานอันเป็นเอกลักษณ์ทั้งสองนั้นควบคุมวัฏจักรแห่งฟ้าดินไม่มีขอบเขต ทำให้ภาพตรงหน้าช่างแปลกตาจริงๆในดักแด้นั้นก็คือเสี่ยวเตี้ยที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้างร่างเนื้อ นับตั้งแต่กินยาวัฒนะเข้าไปเขาใช้เวลาไปแล้ว3 เดือนเต็มๆใน3 เดือนนอกจากรังดักแด้นั้นขยายขนาดขึ้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่สามารถมองเห็นได้นอกจากคลื่นเซิ่งเฉียนและคลื่นสื่อเฉียนที่ลอยวนเวียน ทว่าคลื่นเซิ่งเฉียนและคลื่นสื่อเฉียนนั้นกลับไม่ได้สร้างความกังวลให้มากนักดูท่าทุกอย่างจะเป็นไปทางที่ดีสำหรับเสี่ยวเตี้ยว บริเวณท่านที่ห่างจากดักแด้มาไม่มากก็มีร่างของหลินตงที่กำลังปลดปล่อยพลังกลืนกินดูดซับคลื่นเนียนผาปริมาณมากเข้าสู่ร่างกาย 3 เดือนหลินตงใช้3 เดือนนั้นในการทำการฝึกอย่างอุตสาหะบนแท่นและเห็นได้ชัดว่าพัฒนาการของเขามีผลดีเยี่ยมอันที่จริงเขาผ่านภัยบัติเนียนผาขั้น2ตั้งแต่2 เดือนก่อน แม้ว่าภัยบัติเนียนผาขั้น2จะโหดร้ายกว่าขั้นแรกแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับหลินตงที่ผ่านการฝึกครึ่งเดือนในทะเลกระแสไฟก้าวเข้าขั้นต้นของวิชามังกรมรกตเทวะมังกรมรกตประสานกายมา หลินตงจึงผ่านภัยบัติเนียนผาขั้น2ได้อย่างง่ายดายกระทั่งตัวเขาเองยังแปลกใจถ้าข่าวนี้ล่วงรู้ถึงคนที่ผ่านภัยบัติเนียนผาได้อย่างยากลำบากแล้วก็พวกเขาคงหดหู่แน่ จอมยุทธคนอื่นหวาดกลัวต่อกระบวนการนี้จนแทบเอาชีวิตไม่รอดหลังจากติดอยู่ในกระบวนการภัยบัติเนียนผาแต่หลินตงกลับง่ายราวกับปอกกล้วยเข้าปากแต่หลินตงเองก็ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกคนอื่นว่าจะมองเขาในรูปแบบใดสิ่งที่เขารู้ก็คือเขาผ่านความเจ็บปวดทุกข์ทรมานที่เหนือกว่ามนุษย์จะรับได้มาแล้ว ร่างกายเขาตอนนี้แข็งแกร่งกว่าจอมยุทธที่อยู่ในระดับเดียวกับเขา โดยไม่ใช้วัตถุลึกลับอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ การลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนก็ถือเป็นวิธีในการฝึกฝน หลังจากที่หลินตงฝึกฝนอยู่ที่นี่เป็นเวลา3 เดือนกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นผิวหนังก็แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนหลายเท่าตอนนี้เขาคือจอมยุทธขุมพลังเนียนผาขั้น2วัดจากรัศมีพลังแล้วเขาสามารถสู้ได้แม้กระทั่งจอมยุทธขุมพลังเนียนผาขั้น3ทีเดียวถึงแม้ว่าขุมพลังเนียนผาขั้น2จะทำให้เขาโดดเด่นเหนือคนอื่นได้แต่ถ้าเกิดนับกับไอ้พวกสัตว์ประหลาดที่อยู่ในการจัดอันดับเนียนผาเขาเองก็ยังขาดอยู่พอสมควรดังนั้นก่อนสงครามร้อยแคว้นแท้จริงจะเริ่มเขาต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ สำหรับเขาเป้าหมายสูงสุดคือผ่านภัยบัติเนียนผาขั้น3ให้ได้ บนแท่นฝึกหลินตงนั้น หายใจเข้าออกหลุมดำก็แผ่ขยายขึ้นไปดูดซับคลื่นเนียนผาแบบไม่หยุด ทานโอสถก็ไหลเข้ามาในมิติสีเทานั้น ที่ไม่มีผู้ใดเนี่ยทำลายได้มีเพียงแค่คลื่นเนียนผาที่ไหลเข้ามาอย่างมีชีวิตชีวาที่นี่เวลาเป็นสิ่งที่รับรู้ไม่ได้อีก1 เดือนผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วขณะไฟสงครามกำลังโหมกระพือไปทั่วสนามรบแต่ทานโอสถแห่งนี้ยังคงเงียบอยู่ เหนือคลื่นทานโอสถที่กำลังซัดสาดเพลิงเนียนผาสีแดงเข้มปกคลุมในอากาศพื้นที่ของสายทานทั้งหมดสั่นไหวคลื่นเนียนผาจำนวนมหาศาลพุ่งตรงไปยังแท่นฝึกด้วยความเร็วอันน่าตื่นตะลึงเมื่อเผชิญกับคลื่นเนียนผาก้อนขนาดใหญ่นั้นก็ปรากฏแสงสีทองพวยพุ่งออกมาจากร่างนั้นราวกับร่างนั้นเป็นร่างเซียนคลื่นหยวนนั้นผันผวนก่อตัวอย่างต่อเนื่อง แสงสีทองก็สุกสกาวปรากฏบนผิวหลินตงทำให้บริเวณนั้นเริ่มแห้งเหี่ยวพลังที่ไม่เสถียรคือสัญลักษณ์บ่งบอกภัยบัติกำลังจะเริ่มขึ้น ภัยบัติเนียนผาขั้น3หลินตงมาถึงแล้วหลังจาก3เดือนผ่านไปและตอนนี้ราวกับโลหะถูกดูดด้วยแม่เหล็กคือเนียนผามากมายก่อตัวกลายเป็นพายุโดยมีหลินตงเป็นจุดศูนย์กลางใจกลางพายุนั้นหลินตงยังคงนั่งเงียบเนื่องจากว่าภัยบัติครั้งนี้แข็งแกร่งมากกว่าภัยบัติเนียนผาขั้น2ภัยบัติเนียนผาแต่ละครั้งจะอันตรายมากขึ้นกว่าขั้นที่ต่ำกว่าและจะทวีคูณความรุนแรงขึ้นดูจากพลังในร่างเขาหลินตงน่าจะรอดพ้นภัยบัติเนียนผาขั้น2มาได้ไม่ยากแต่เมื่อเจอกับกระบวนการภัยบัติเนียนผาขั้น3มันไม่ใช่เรื่องง่าย คลื่นกำลังภายในของหลินตงกระเพื่อมอย่างบ้าคลั่งเสียงคำรามของมังกรก็ดังออกมาจากในร่างถึงขนาดที่ว่าผิวหนังเขานั้นปรากฏผิวมังกรมรกตซึ่งเกิดจากการวิวัฒนาการวิชามังกรมรกตประสานกายเห็นชัดว่าการโจมตีกระบวนการภัยบัติเนียนผาขั้น3หลินตงงัดทุกวิชาเข้ามาใช้ เขาต้องดูว่ากระบวนการขั้น3ที่เราจอมยุทธจำนวนมากหวาดกลัวนั้นน่ากลัวขนาดไหนพายุสีแดงก็หมุนด้วยความเร็วเหนือทานโอสถนั้นนี่ก็คือภัยพิบัติขั้น3ระดับเนียนผาที่ทุกคนหวาดกลัว ร่างหลินตงยังคงนั่งนิ่งแต่ใบหน้ามีทั้งความตื่นเต้น และความกลัวปะปนกันไปเขาเองก็ไม่กล้าประมาทภัยบัติเนียนผาขั้น3แล้วในโลกนี้มีอัจฉริยะที่เปี่ยมพรสวรรค์มากมายระหว่างการโจมตีภัยบัติเนียนผาหลายปีผ่านมาหลินตงต่อสู้อย่างขมขื่นกว่าจะรู้สึกดีใจเช่นวันนี้ ดังนั้นก่อนจะกลายมาเป็นนักสู้ยอดเยี่ยมของพิภพเขาไม่อยากอยู่ในกลุ่มอัจฉริยะที่ล้มเหลวหลังจากพายุเฮอริเคนหมุนวนอยู่รอบแท่นนั้นในสุดเพลิงเนียนผาก็พวยพุ่งซัดใส่หลินตง โดยปกติแล้วภัยบัติเนียนผาจะเกิดขึ้นภายในร่างผู้ฝึกแต่เมื่อผู้ฝึกบ่มเพาะกระบวนการเนียนผาขั้นแรกได้ความยากจะเพิ่มขึ้นกระบวนการภัยบัติเนียนผา3นั้นไม่เพียงแต่โจมตีจากภายในร่างแต่คลื่นเนียนผาระหว่างฟ้าดินจะโจมตีจากภายนอกด้วยนี่คือการโจมตีที่น่ากลัว หลินตงตอนนี้อยู่กลางทานโอสถคลื่นเนียนผาดังนั้นภัยบัติเนียนผาจึงน่ากลัวมากกว่าของคนอื่นเพลิงเนียนผานั้นพุ่งราวกับดาวตกปกคลุมทั่วแผ่นฟ้าที่มาพร้อมกับคลื่นพลังพวกมันชนใส่ร่างหลินตงอย่างโหดเหี้ยมเสียงระเบิดดังอย่างต่อเนื่องภายในร่างหลินตง ความร้อนที่น่ากลัวแผดเผาอย่างบ้าคลั่งเวลาเดียวกันผิวมังกรมรกตที่ปกคลุมร่างของหลินตงอยู่นั้นก็เริ่มสำแดงและที่น่าเหลือเชื่อคือมันสามารถต้านการโจมตีเหล่านั้นได้และตอนนี้ปกคลุมไปทั่วร่างของหลินตงอย่างสมบูรณ์หากมองจากผิวเผินดูเหมือนหลินตงถูกห่อหุ้มด้วยเพลิงเนียนผาที่เกี้ยวกาดแต่ถ้ามองใกล้ๆจะพบว่าบนผิวหนังเขาปรากฏแสงสีเขียวที่กำลังปกป้องเขาไว้หลินตงเองก็รู้เกี่ยวกับการโจมตีจากภายนอกทุกประการดังนั้นเมื่อเขาเห็นเปลวเพลิงเนียนผาถูกหยุดไว้ด้วยผิวมังกรมรกตเขาเองก็สบายใจ จากนั้นเขาก็รู้สึกกระวนกระวาย นั่นเพราะเขารู้ว่าแม้การโจมตีจากภายนอกจะเป็นปัญหา แต่การรับมือปัญหาจากภายในต่างหากที่เรียกว่าปัญหาของจริง ตอนนี้จุดสนใจหลินตงมุ่งไปที่การสำรวจในร่างคลื่นหยวนนั้นไหลเวียนผ่านกระดูก และเส้นลมปราณอย่างรวดเร็ว เพื่อทำการเตรียมตัวรับกับการโจมตีที่จะมาถึง การรอคอยหลินตงไม่ยาวนานก่อนเขาจะเห็นเส้นเปลวไฟสีดำก่อตัว เพลิงเนียนผาปีศาจ เมื่อหลินตงเห็นเปลวไฟสีดำหัวใจเขาก็บีบรัดขึ้น สิ่งนี้คือปัญหาใหญ่หลวงสำหรับการโจมตีภัยบัติเนียนผาขั้น3แต่ยามใดที่พลังหลอมเหลวน่าสะพรึง อวัยวะภายในจะถูกหลอมละลายในพริบตาเดียว จนไม่เหลืออะไร ก่อนหน้านั้นหลินตงเห็นเปลวไฟชนิดนี้ อยู่ในค่ายกลเพลิงเนียนผาเผาสวรรค์ เขาสามารถเก็บมันได้ จากนั้นหลินตงก็ใช้มันกับหลินหยางเทียน จนไม่รู้ว่าตอนนี้ตายไปหรือยัง เขาจึงรู้ดีเกี่ยวกับพลังทำลายล้างของเปลวไฟชนิดนี้ ในสุดก็มา หลินตงนั้นพึมพำก่อนจะตั้งสมาธิ เปิดเส้นสายไปขึ้นหยวนคลื่นพลังห่อคุ้มเปลวไฟสีดำเอาไว้ เปลวไฟนั้นก็เหมือนจะรู้ว่าหลินตงกำลังทำอะไร เปลวเพลิงเนียนผาปีศาจตอบโต้ มันวูบวาบหลายครั้ง พลังหลอมละลายแผ่กระจายขึ้นหยดที่ห่อคุ้มก็เริ่มถูกหลอมละลาย เจ้าตัวปัญหา หลังจากเห็นแบบนี้หลินตงก็เตรียมใจไว้อยู่แล้ว แต่ยังอดจะบ่นออกมาไม่ได้ ก่อนจะปลดปล่อยเส้นสายขึ้นหยวนปริมาณมากห่อคุ้มเปลวเพลิงเนียนผาปีศาจอีกครั้ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่สามารถปล่อยให้พลังหลอมเหลวของเปลวเพลิงแผ่กระจายไปปกคลุมอวัยวะที่เปราะบางของเขาทั้งหมดได้ ทางเดียวที่สามารถต้านทานเปลวเพลิงเนียนผาได้ก็คือ ใช้คลื่นหยวนจำนวนมากห่อคลุมทว่าวิธีนี้ต้องใช้คลื่นหยวนในปริมาณมาก เมื่อผู้ฝึกอ่อนแอ และพยายามจะเอาตัวรอดจากกระบวนการภัยบัติเนียนผาคลื่นหยวนที่ขาดหายไปจะเปิดช่องให้เพลิงเนียนผาปีศาจทำการเผาผลาญจากภายใน รากฐานคลื่นหยวนในร่างหลินตงค่อนข้างแข็งแกร่ง เขาจึงไม่รู้สึกเครียดเมื่อต้องใช้วิธีนี้ แต่เขาเข้าใจแจ่มแจ้งว่าไม่ได้มีเพียงแค่เพลิงเนียนผาปีศาจลูกเดียว ในกระบวนการภัยบัติเนียนผาขั้น3มิฉะนั้นคงจะไม่มีจอมยุทธจำนวนมากตายในขั้นตอนนี้ เขารู้อยู่แล้วว่าเพลิงเนียนผานั้นจะต้องมีอีกหลายลูกที่โจมตีใส่ร่างกายเขา ดังนั้นเขาจึงเตรียมรับกับทุกสถานการณ์เอาไว้ โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ